พี่น้องเบิ่งดอกไม้อันนี้เด้อ มีต้นหนึ่งอยู่ข้างทางเนี่ย ต้นอื่นเขายังทันออกกันมือ ต้นนี้ออกก่อนน่ะ เห็นปะ เห็นว่าพี่น้อง นี่ชีวิตไทยเบิ่งเด้อ ไกลๆ กำลังย่างมาหยุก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  นี่ ยางงาม มันอยู่หน้าถนนเลยพี่น้องจ้ะหน้าบ้านเขา พี่ อุ้ยมันออกก่อนหมู่ก่อนพวกเขาเลยเด้นี่น่ะ เบิ่งพี่น้อง อุยุอายะ มันออกก่อนเขาดู รถเขาก็ สามแยกพอดีเนี่ย ขับมาก็คือว่าอีนี่มันทายอิหยังวะติ งามพี่น้องงามคัก มีอยู่สองต้น เป็นผุ่มเป็นพวง คนเล่งก็ค่อยเล่งเด้อพี่น้องเด้อ แดดก็บ่ออกได้มื้อนี่ ถ้าแดดออกนี่โอ้ยมันสิงามสะพัดเลยเด้อพี่น้อง